ลงฮอดพี้แล้วเด้น้ำพี่น้องเอ้ย ลงมาหลาย ใสอีกเนาะ เริ่มใสแล้ว นี่ สบาย เอฟซีคอมเมนต์เข้าไปว่าท่วมแต่บ้านหลังเดียวเนาะ จ้า บ้านหลังเดียวนะพี่น้อง เพราะว่ามันต่ำพี่น้องเอ้ย นี่กะ แม่จีดสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่เด้ ลดลงแล้วเด้ หากแต่ว่าทางเข้าหน้าบ้านแม่จีดยังมีน้ำอยู่ แต่บ่ได้สูงอย่างใดพี่น้อง รถจักรกะ มอเตอร์ไซค์กะแล่นผ่าได้ แล่นไปได้เสย สบาย ไปหานางแสงก่อน ไปเอาน้ำหวานน้ำเขียวให้เขาก่อน ตอนนี้ไปซื้อน้ำเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหวานน้ำเขียว เด้ แห้งแล้วมันแดด แดดแล้วก็แห้งแล้ว น้ำก็ลดลงมากๆ เลย ไข่มุกไปหาเห็ดปวกอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สิได้บ่พี่น้อง เพิ่นมาหามาแล้วได้เทื่อหนึ่งพี่น้อง เอามาแล้วก็เอาไปขาย เพิ่นได้ไปขายได้ ได้ฮอดได้ขาย แต่ตอนนี้ยังบ่เห็นมา ไปแล้ว ไปเลย ยังบ่มา หรือว่าไปหาอีกบ่เนี่ยเด้อ แดดอ้าว เห็ดปวกฝนบ่ตก อ้าวแล้วมื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็ฮ้อน มาร้านค้าเด้อพี่น้องเด้อ ร้านค้าเฮือนนางแสง หมู่นางอ้นน้อย นี่ ซื้อขนมข้าวต้ม จ้ะ มังกร จ๊ะเอ๋ แม่ไปไสลูก ลูกนางแสงพี่น้อง
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปไส ฮะ แสงไปไส
ไปแล้ว
ไปแล้ว แสงบ่อยู่บ่ล่ะ สิมาซื้ออันน้ำเขียวให้ห้างโต มืดเข้ามาใน น้ำเขียวน้ำแดง อยู่ไสน้ำเขียวเพิ่น บ่ได้เอาเข้าตู้ซ้ำ ซื้อน้ำ มาซื้อน้ำ จ๊ะเอ๋ น้ำเขียว น้ำเป๊ปซี่ แล้วก็เอาเอ็ม 150 ซื้อน้ำ ซื้อน้ำ ซื้อน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเอ็มร้อยพร้อม สติงเลยบัดนี้
สติงมีแต่สีแดงนะ
เออ
สีอันนั้นบ่มี
ใช่ละสีแดง เอาเข้
า สีนั้นมันเบิดอันนั้นแล้ว เขายังบ่ได้
เอาเข้าตู้อยู่บ่สติง ให้ใครมา
เอาจักอัน
เอาอันหนึ่ง
ได้นี่
เอา โอ้ อยู่สูง แน่ ซื้อน้ำ ซื้อน้ำนี่พี่น้อง นี่
ไปรุ่นเด้
ซื้อไปให้เขา เอาขนมให้เด็กน้อยก่อน ซื้อขนมให้โชคชัยกับใบบุญก่อนเด้อ โชคชัยกับใบบุญ ให้อยากมานำอยู่ เออ เอาอีกถุงหนึ่ง
เดี๋ยวยังบ่มาเลย
ซื้อขนมให้หลาน ร้านค้า กลับบ้านแล้วพี่น้อง ของก็ซื้อได้ประมาณนี้ ขนมข้าวต้ม มาลงจูงใจ มีแผบ มียาซักเครื่องพร้อมเด้อ ไปซื้อแผบซักเครื่องนำพี่น้อง น้ำลดแล้วซักผ้า เด็กกะหลิ้นน้ำบัดเด็กน้อย เจ้าคือหลิ้นน้ำเปื้อนแท้ โอ้ เด็กน้อยเด้อ งัวนี่บ่ย่านน้ำเลยเนาะ ลุยน้ำเลยเนาะ งัวนี่เนาะ ป้า ลุยน้ำเลยพี่น้อง ลดแล้ว น้ำลดแล้ว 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 ป้า เข้าไปกินน้ำอยู่ในห้องน้ำข่อยเสย เจ้านี่น้ำบ่อึดบ่อยาก บ่ยอมกินนะ โอ้ย งัวนี่ ฮะ เขาไป
ผักกะบ่มีไปกิน
ฮะ
ผักกะบ่มีไปกินอีก
เออ มันบ่กินนะนี่ ให้บอนคันนี่ ลกถิ่ม เมื่อกี้ลกถิ่มมื้อเช้า พูดน้องอยู่พี่น้องเอ้ย แต่บอนหวานมันยังบ่กินนะอยู่นอก
พอมีหญ้าก็กิน
มันบ่มีหญ้าแล้ว มันน่ะตายหมดแล้ว น้ำท่วมมันน่ะ ลดแล้วพี่น้อง เด้ เฮาก็กลับบ้านเฮาดีกว่า จักไสเลย เด็กน้อยจู้นั่น เบิ่งเบิ่ง บ่มีนอนเลยเนาะ โอ้ย นางงามเอ้ย ผู้พี่น้อง นางงามข่อย งอยอยู่เทิงพุ้น เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งไปบอกอันนั้น ให้ท้าวแบงค์กับท้าวบอนขึ้นไปอาบน้ำก่อน เพิ่นไปหลิ้นน้ำแต่ด้นเลยพี่น้อง เฮ้ย ไปนำเพิ่นก่อนเด้อ ไปนำหลานขึ้นก่อน ขึ้นไปอาบน้ำก่อน พี่น้อง พากันหลิ้นน้ำ เบิ่ง ฮะ เมือขึ้นพอแล้ว หลิ้นแต่ดนแล้ว ขึ้น ขึ้น มะขาม ไผขึ้นมะขามบัดนี้ ป้า ตัวพ่อพากันหลิ้นหลายน้ำหา พอแล้ว ขึ้น เบิ่งแน่ ท้าวบอลบ่อยากเมือเลยพี่น้อง บอล แม่เจ้าให้เมือบ่เมือบ่ หาอยากหลิ้น แม่เจ้าว่าให้เมือนำรถโดยสาร ว่าบ่เมือบ่ แล้วให้ส่งใส่รถเมือได้ เจ้าบ่คิดฮอดแม่เจ้าบ่ คิดฮอดแล้วเจ้าบ่เมือบ่ซะ ฮึ พังในพี่น้องตอบคักแท้ๆ ฮึ ว่าบ่เมือว่ะ เจ้าสิอยู่พี้เลยบ่ เจ้าสิอยู่พี้เลย เข้าโรงเรียนอยู่พี้เลย นะ เพิ่นสิอยู่พี้เลยเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเข้าโรงเรียนอยู่พี้เลย บ่เมือ เพิ่นว่าคิดฮอดอยู่แม่กับน้อง หาถามว่าแก้วคิดฮอดน้องบ่ คิดฮอด แม่ก็คิดฮอด พ่อก็คิดฮอด หากคิดฮอดคือบ่เมือ แม่เฒ่าว่า บ่อยากเมือว่ะ บ่เมือแล้วว่ะ เข้าโรงเรียนอยู่พี้บ่ โอ้ย แม่เจ้าเราสิขึ้นมาเอา เจ้าบ่เมือก็อย่าดอก พอแล้ว ไปขึ้นถ่ายเครื่องถ่ายของ อาบน้ำหันพ่อ นำหลานขึ้นเด้อพี่น้อง ลงอาบน้ำแต่ดนเลย อย่ากินหลายส้มฮะ ไปไป นำหลานมาแต่ซื้อกับเครื่อง แต่ร้านค้า นำหลานขึ้นเมือเขาอาบน้ำพี่น้องเอ้ย ท้าวบอน ท้าวแบง ถามเพิ่นแล้วเพิ่นบ่เมือ เพิ่นสิอยู่นำแม่เฒ่า เพิ่นว่า สิเข้าโรงเรียนอยู่พี้เลย ถามว่าเจ้าบ่คิดฮอดแม่เจ้าบ่ คิดฮอดอยู่ คิดฮอดหาบ่เมือ พุ้นแหละแม่เพิ่นมาเอาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย จังเมือ แม่เพิ่นยังสิมาอยู่ ยังสิมาเอาอยู่ บ่เมือก็บ่ได้ ต้องได้เมือนะพี่น้อง แม่มาเอาแล้วก็ได้เมือเว้น แต่ว่าเพิ่นสิอยู่เลยบ่อยู่เหิงก็บ่ฮู้ ขึ้นเมือก่อน ขึ้นเฮือน <laughs> หลานกะขึ้นก่อนแหละ ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ลาพี่ลาน้องไปก่อน ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ลาไปก่อนพี่น้อง บ่ พายฮอดอาลาม
เก็บปลาลามเก็บแล้วฮอนเฮา
เออ นั่นแหละ
ไปพาย พายไปใส่ไปเชื่องบ่ได้ใบนูพายนั่นก็ดี
โอ้โอ้ไว้นอกนะ
ปลาลามเบิ่งเบิ่งมันยังมาอยู่บ่ ที่เอามาไว้เปลี่ยนนี่พาย